สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ AlekChannel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะวันนี้เรามาเที่ยวเมียงดง มาเช็คเรตติ้งของเมียงดงสักหน่อยนะคะในช่วง โควิดแรกๆเล็กเคยทำไปแล้วนะคะในช่วงนี้ก็ประมาณเดือน 9นะคะลองมาเช็คดูในสภาพในปัจจุบันค่ะ อันนี้เป็นข้างหน้าอนุสาวรีย์นะคะ ข้างหน้าที่เป็นตึก พอมาเมียงดงทีไรแล้วอดไม่ได้ที่จะแนะนำตึกข้างหน้านี่นะคะ อายุเขา100 กว่าปีแล้วนะคะตึกข้างหน้านี่ก็คือเป็นแบงก์ชาติของเกาหลีค่ะ นะจะดูจากภาพเก่าๆข้างหน้าเนี่ยเป็นธนาคารแห่งแรกของเกาหลีเลย นะ ดูข้างหน้ากับอนุสาวรีย์นะคะด้านหลังก็จะเป็นห้างเก่าแก่ของเกาหลีคือห้างชินเซเกนะคะ ก่อนที่ห้างอื่นๆจะเกิดขึ้นนี่ก็คือห้างเก่าแก่ปัจจุบันนี้กลายเป็นห้างพรีเมียมและขายแต่ของแบรนด์เนม ของคุณภาพสูงๆคือห้างซินเซเกค่ะ พอมายืนจุดๆนี้ก็จะเห็นนัมซันทาวเวอร์อยู่ด้านบนนะคะ สวยทีเดียว นี่ค่ะถนนคนเดินแทบจะนับคนได้เลยค่ะช่วงนี้ บางร้านก็ปิดตัวลงนะคะบางร้านก็เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ นะก็คือขายทางอินเทอร์เน็ต เงียบไปหมดค่ะ จากหน้าร้านสเปาอาดิดาสก็ลด 50% ร้านนี้เมื่อก่อนขายดีมากนะคะ ปิดตัว ซอยนี้ทั้งซอยเมื่อก่อนขายกระเป๋านะคะตอนนี้ยกเลิกหมดเลย เงียบมากเลยค่ะ70% นะคะ ร้านช็อปต่างๆได้ปิดตัวลง เมื่อก่อนร้านนี้นะคะก็คือต้องเข้าแถวซื้อเลยตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลยค่ะ ตรงนี้ก็หน้าตึกยูนิโคลนะคะเงียบไปหมด โอ้โหเงียบมากค่ะเงียบมากๆ ถนนเงียบมากค่ะ นี่คือสภาพเมียงดงในปัจจุบันนะคะ ขณะที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือ 5 โมงเย็นนะคะ ก็แทบจะไม่มีคนเลย นะคะเกาหลี เจอโคโรนายังไม่พอนะคะจึงเจอฝนน้ำท่วมพายุเข้านะคะภูเขาถล่ม นะปีนี้เจอสุดๆ น่าสงสารมาก ทุกร้านก็เปลี่ยนวิถีชีวิตเนาะขายเครื่องสำอางยังไม่พอ ขายมาสไอแมสด้วย นะ ผ้าปิดปากมีทุกร้านเลยค่ะ จากเมียงดงที่ดูยุ่งวุ่นวายนะคะกลายเป็นอดีตไปซะแล้วค่ะ ถนนเส้นสายหลักตรงนี้ก็เงียบมากนะคะ นี่ค่ะเมียงดงจากดูวุ่นวายมากในสมัยอดีต ปัจจุบันดูเงียบมากเลย โอเคเล็กเดินพาเที่ยวหลายซอยมากนะคะหลายท่านที่เคยมาแล้วก็คงจะรู้จักแล้ว นะคะว่าเขาเรียกว่าเดือน 9นะคะจริงๆแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะคะช่วงอากาศดีๆแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสี แต่ปีนี้เงียบโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ